โอ้สวัสดีแฮะ C F No C C คืออะไร ไม่จอมืดมากเลยัสวัสดีครับสวัสดีครับอันยองฮะ เพลงกันมาได้นะครับจดใส่กระดาษมานะครับจดใส่กระดาษมาปั่นงานส่งอาจารย์ออหอนึงบทเพลงเป็นกำลังใจลุกไปอาบน้ำหนึ่งบทเพลงเป็นกำลังใจลุกไปอาบน้ำเอาเพลงเบสพาร์ทหน่อยโอ้ ได้แค่ขอครับเล่นให้ไหม่ได้วันงานจะขายอะไรวันงานเหละครับวันงานพี่กล้องก็อาจจะเอาเสื้อที่ทําไปขายนะครับอันนี้เป็นที่ทํากับพี่ชายทำมาสิบตัวไปฝากขายครับหลอกหลอกทานข้าวเยอะๆจะกินข้าวอย่างเพิ่งกินไปครับแต่ ขอเพลงมีโคตินมีโคตินขอกีดกันกีดกันกันหนึ่งนะกีดกันของของแั๊บหนึ่งนะเซอร์าลมาเจอแต่เบิร์ดทงช่ พิเศษอ่าเล่นไม่เป็นครับฝืนฝืนน่าจะได้อยู่ฝืน ได้เล่นนานมากครับกีต่าร์คือตอนนี้ฮัลโลฮัลโลเช้าที่ไม่มีฝนพนรำมาความเยี่ยมเงา ความสัมพันธ์ที่มันล่วงเลยไป ไม่มีทางแต่เราพาเขียงกันไปทำไมสิ่งที่เรารู้ต้องลองเอยด้วยความเสียใจโอ้รักของเราจับไงตับ,ตบจับจับคอไงวะจากนี้ใช่ป่าวะจากนี้

ฝืนร้องใช่ครับฝืนร้องมากครับสูงอีกสูงอีกหาเพื่อนคุยก่อนเนี่ไงพี่มีนพ,พี่มีนอ้าวพี่มีนปฏิเสธแย่พี่แย่มาก <laughs> จะร้องไห้ฟังแล้วจะร้องไห้ขอโทษครับที่ขึ้นไม่ถึงมีเพลงอะไรอไหมครับที่แนะนำขอเพลงขอเพลง ว่าไงเพื่อนฟิลสบายดีไหมสบายเอาไปพี่ปูครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเสี่ยครับเสี่ยพูสวัสดีครับพี่ตินครับเพลงจีขอมลังใจในการเปิดเทอมอะครับจีดีอ๋อจีดีสีขาวมาแล้วเหรอครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อันนี้โคตินเหรอครับนี่โคตินจะร้องได้หรือเปล่าไม่รู้นะนี่คโคร้องไม่ได้ก็จับคอร์ดไม่ได้อะไม่กระทั้งคู่ อยู่ในท mm ุก hmm. ช่วงเวลาอยู่ในทุกคาที่เธอเงาใจดีไงวะอยู่กันเพื่อนคอไม่พอทุกอย่างไม่เจอโอ้โหดีไม่เป็นครับใจรักอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะร้องได้ ใจรักโอ้โหนี่ไม่ใช่รักนี่คนละใจรักอ่ะเอ้ใจรักเหรอใจรัก,รก,รก,รกของใครอ่ะดีดคอคอดีดอยู่ในทุกช่วงเวลาอ่าป๊ <laughs> หนึ่งนะขออีกรอบนี่มีไกด์แล้วมีไกด์ อยู่ในทุกช่วงเวลาอยู่ในทุกค่าที่เธอเหงาใจอยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบทุกยาม่เธอวัางวา้ไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเดือมเออยู่ในทุกวันดำ,ดำมเดิ เคยได้เพิ่มเติมเมื่อไรไปกว่านี้อยู่คอยมากกว่ามร้สึกในเท่านี้ไม่เป็นไรเมื่อไรที่เธอผิดหวังโอ้วตกล่างเลยฉันก็ฝากย้อนหัวใจอ๋อครับเราเราอยากเปิดเลย พอเมียที่ทดังที่สุดเมื่อดวงใจมีรักดังจนโน้โพกับเงียบวะพเบินบินไปไกลแสนไกลหัวใจฉันลำลอยลิบไกลถึงแดนดิบชินใดนะใจ ôm được rằng trái tim Mẹ ta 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 của ta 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 ขอให้เธอมันใจรักจริงรักเธอจริงให้ใจเขาพองก่อนแั่ใจรักลาอกใจรักเธอคิดถึงเธอฝ้ากคร ใหญ่ละม,มาถึงเธอรกไปหายใจไม่ทันเล,ละน้าสวัสดีครับคุณแม่ครับคุณแม่ ช่วงนี้น้ำหนักลดหรือเปล่าไม่ลดครับช่วงนี้ช่างน้ำหนักเท่าเลยเท่าเดิมเลยปุ๋ยปุ้ย <c oughs> เพ่งอะไรอีกดีอ่ะโอ้หายใจแบบพอหายใจแบบไม่เป็นจังหวะมือจะชาแล้วก็แบบแบบขาดอากาศอะ่ะหายใจแป๊บนึงนะครับหาเพื่อนคุยกัน คุยกับคุณแม่เลยไหมเนี่ยผมยาวใช่ครับผมยาวมากตอนนี้ 开。 ที่เขาสลายไปไม้ได้ินตคลคิดไปว่าเธอเป mm hmm. นเดิมฉันที่ไกลแสนไกลเพื่อใครคนหนั้น เธอกับเขาะจะแบ่งกันใการหายใจม่เจ็บใชทุกวินาทีโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> มีอะไรให้ตามไหมอ่ะครับ ช่วงนี้ผมก็เป็นช่วงที่พักผ่อนครับพักผ่อนใช่ช่วงนี้ก็เหมือนแบบได้พักผ่อนได้นอนเยอะอ๋อช่วงนี้ที่จะมีงานก็มีงานหนังหน้ากลงนะครับ สอบเสร็จแล้วเหรอสอบเสร็จแล้วครับเกณฑ์ออแลวด้วย ไม่ดีครับเกศเกไม่มีตัวดีครับไม่มีตัวดีเลยแล้วก็ไม่มีตัวเอเลย <laughs> ยิ้มแบบนี้ได้เยอะแน่นอนโอ้โหอะไรไปเยอะครับไม่เยอะไม่น้อยกลางกลางกำลังดีอยู่ข้าวไหมเพิ่งกินข้าวครับ ไม่เซฟดูเศร้าๆไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้าๆๆเลยเลยคือมันก็เป็นปัญหาเดิมครับก็บคือผมค่อนข้างนอนยากนมาจะแบบนอนดึกมากกว่าเอ๊บวกบวกเล่นเล่นเวกเวกเล่นสนุกครับคือเวกมันก็มันเหมือนแบบได้โต้ลมอ่ะโต้ลมกลางทะเล สวัสดีครับครูเจสวัสดีครับครูเจครับผมช่วยสอนหน่อยครับตอนนี้หายใจไม่ทั่วท้องเลยครูร้องไปเล่นไปมือชาไปมีแลนไปเที่ยวไหนครับคือตอนแรกก็มีแผนไปเชียงใหม่นะครับแต่ตอนนี้ไม่น่าจะไม่ได้ไปละ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ระวังตัวเองกันได้นะครับโควิดโควิดรอบสองมาละรอบสองโควิดมาอีกแล้วเี hey, Project, ไ่ไลฟ์โคจเลยวะ ลุนครับลุนอูอูยังอยู่ไหมเล่นเกมกันไหมเซฟเล่นเกมกันไหมครับเล่นไหมครับตอนนี้เปิดคอมอยู่ สวัสดีครับเย็นมากเ <laughs> มื่อวานมีเมื่อวานมีงานแล้วแบบว่าดูดีสภาพ <im itation> อา่าเพิ่งเลิกสอนเลรอครับไม่ใช่เมื่อวานมีงานโรงเรียนเมื่อวานมีงานโรงเรียนแล้วแบบโอ้โหไม่ได้นอนไม่ได้นอนสามวัน <im itation> ครูร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ <laughs> ไม่เหลือเสียงดูร้ <im itation> องให้คน <im itation> <laughs> ดูติดติดไว้ก่อนเดี๋ยวรอหน้า สภาพดีกว่านี้นิดนึงเอออทิตยมนเรียนเก้าอทิติมนีอมาครูว่างให้ผมไหมครับช่วงนี้ครูไม่ค่อยว่างให้ผมเลยอาทิตนี้มีงานงานนอกเยอะอะมีบริษัทเดี๋ยวนะวันพุธพ่หัสได้นะพระหัสพมหัสนหครับไม่หัดหัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหลังค่อยคุยในไลน์แล้วกันนะขอขอย้ายไปก่อนหน้าเย็นมากน่ากลัว ไอ้มื่อกี้คือไปเตรียมเตรียมตัวอะไรครับเปล่าเมื่อกี้อยู่ในครัวเลยตกใจแล้วก็เดินออกมาไม่ได้ได้ครับปู่อาทิตย์หน้าเจอกันได้เลยจ้าได้ครับได้ครับพูดผมร้องไปด้วยมือชาไปด้วยหายหายหายใจไม่หายใจไม่ไม่ลืมหายใจโอ้ลืมหายใจแรงห้ามลืมหายใจ เห็นน้องไหมนี่น้องอยู่น้องน้องน้องอยู่หัวเตียงเห็นไหมโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีคุณน้องทักน้องนิดหนึ่งโอเคโอเคครับน้องโอเคโอเคไปดูแลน้องก่อนาสดีจ้าได้ครับอันนี้ก็ครูเจนะครับครูสอนหลังเบง แมวส้มเหรอครับแมวส้มเมื่อวานก็มาครับช่วงนี้มันมันแมวมันงอนครับช่วงนี้แมวมันงอนสตรีมเกมไหมอ่าสตรีมเกมสตรีมเกมมันทำยากครับทำไมยากหรอกแต่แบบไม่ค่อยไม่สตรมไีกว่า <laughs> เรียนภาษาจีนเป็นไงบ้างก็รือฟืน้นวิชาเก่าครับเมื่อก่อนตอนแบบ ปาถมมาเรียนเยอะจริงแมวงอนแบบมันมีวันหนึ่งที่แบบมันรอเหมืนอนรอตั้งแต่เช้าอะ่ะแล้วเราแบบไม่ค่อยว่างด้วยแล้วเราก็แบบไปเล่นกับมันแป๊บหนึ่งเสร็จมันจะเหมือนอยากเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยเราก็แบบปิดประตูใส่มันก็เดินหนีแล้วก็หายไปเลยอาทิตย์หนึ่งเาเพิ่งมาเจอเมื่อวานเนี่ยมามาใหม่ ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนครัะเพื่อนเพื่อนที่แพร่นั่นแหละคือเพื่อนเพื่อนผมมาแข่งกอล์ฟใช่ก็เลยมาเล่นอ่ะนี่ใครเนี่ยดีดีเพื่อนเพื่อนมาหาได้มีเพื่อนแบบได้มีเพื่อนไปเที่ยว พูดภาษาตายฟังหน่อยโอ้โหยากเลยทีเนี้ย มีทริปไหนไหมครับทริปทริปคือมีการมีวางแผนอยู่อะตอนแรกตอนแรกก็จะไปเชียงใหม่แล้วตอนแรกก็จะไปกับเพื่อนเชียงใหม่แต่พอติดงานก็นเลยทิ้งตัวไปก่อนแล้วตอนเนี้ก็วางริปไปเชียงใหม่กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่กล้าไปเพื่อนที่มอก็ไม่กล้าไปเชียงใหม่เพราะมีข่าว ไปพอน้องหน่อยมีสอบลายจุดพรุ่งนี้สู้ๆครับไปเข้าขอไปนครับเจอเงเนลงมาแค่สยามพอใช่เที่ยวใกล้ๆเดี๋ยวไปกันนะครับ ไปกันนะครับเจอกันครับเจอกันวันงานนะครับงานงานวันที่วันที่สี่เอาเสื้อไปขายครับโปรโมทนิดนึง่งมาเที่ยวหาใจเดี๋ยวพาไปถ้าถ้ามีโอกาสนะครับหาดใจนี่อะไรนะไก่ทอดปะ